สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป ในการเลือกไพ่สำหรับคุณ เราจะมีไพ่1กอง1สำรับนะคะ แต่เราจะอ่านไพ่ทั้งหมด 4 ครั้ง ให้คุณนึกเลขไว้ในใจสำหรับเลขที่คุณชอบเลยค่ะ 1 2 หรือว่า 3 และก็ 4 ให้คุณเลือกไว้ 1 ครั้งนะคะ ว่าคุณต้องการฟังการอ่านคำทำนายครั้งที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งใน topic ในวันนี้เราจะมาอ่านใน topic ที่ว่า message ข้อความจากเทวดาประจำตัวของคุณเนี่ยเขาอยากบอกอยากเตือนอะไรกับคุณหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณไหมนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะ ว่าการอ่านนี้เนี่ยคือการอ่านคำทำนายโดยทั่วไป อ่านโดยกลุ่มโดยคนจำนวนกลุ่มกว้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยฟังเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่าจริงจังจนเกินไป อย่าซีเรียสหรือว่าอินจนเกินไปนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มอ่านคำทำนายครั้งแรก คนที่เลือกการอ่านครั้งที่1นะคะ เราจะมาดูกันว่าข้อความจากเทวดาประจำตัวของคุณเนี่ยเขาอยากบอกอะไรกับคุณกันบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Nine of Swords ช่วงนี้อุปสรรคปัญหาของคุณค่อนข้างเยอะนะคะ มีแต่ศัตรู มีแต่คนที่จ้องจะทำร้ายหรือว่าพูดให้คุณเสียใจหรือทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเฟลหรือว่าเสียใจในช่วงนี้นะคะ ข้างๆคุณอาจจะไม่มีใครเลยในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ Ten of Swords เทวดาประจำตัวเขากำลังจะบอกคุณว่าสถานการณ์ของคุณในเร็วๆนี้ มันจะยังเป็นแบบนี้ไปแบบต่อเนื่อง เพราะว่าจะเห็นได้เลยว่าไพ่สองใบที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ย มันเป็นไพ่ที่ต่อเนื่องกัน เป็นไพ่ต่อกัน นั่นหมายถึงการที่ว่าอุปสรรคของคุณน่ะยังเยอะ แล้วมันก็มีโอกาสที่คุณจะเกิดการผิดพลาดในการใช้ชีวิตเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้สำหรับคนที่เลือกการอ่านครั้งที่1ต้องรอบคอบให้มากค่ะ โดยเฉพาะคำพูด คุณจะเฟล คุณจะเสียใจ ก็เพราะคำพูดของตัวเองด้วยแล้วหนึ่ง คำพูดของคนอื่นอาจจะมีส่วนที่ทำให้ชีวิตของคุณยากลำบากในช่วงนี้ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่คุณลืมไปก็คือคำพูดของตัวคุณเอง บางทีในช่วงนี้ความคิดของคนที่เลือกกองที่1เลือกการอ่านครั้งที่1เนี่ย มันอาจจะเป็นไปในแง่ลบแง่ dark นิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลองพูดในสิ่งดีๆ คิดในสิ่งดีๆค่ะ แล้วบางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างมันค่อยๆดีขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณคาดหวังว่าสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินของคุณในตอนนี้ที่มันเลวร้ายอยู่มันจะดีขึ้นแบบเร็ววันเนี่ย เทวดาประจำตัวเขาอยากบอกว่าคุณยังต้องต่อสู้ต่อไปนะ มันคงจะยังไม่ได้ดีขึ้นในเร็วๆนี้ แต่มันก็เป็นบททดสอบหนึ่งให้คุณเนี่ยต้องดิ้นรนให้คุณต้องพยายาม กว่าจะผ่านบททดสอบนี้ไปได้อะค่ะ เขาก็บอกว่าคุณอาจจะสะบักสะบอมพอตัวเลยนะ คุณอาจจะทุลักทุเลพอสมควรเลยค่ะ แต่คุณจะผ่านมันไปได้ เพราะว่าเขาบอกว่าโชคชะตาของคุณเนี่ย เขาสอนให้คุณต้องแข็งแกร่ง เขาสอนให้คุณต้องเข้มแข็ง เทวดาประจำตัวเขาอยากสอนให้คุณเนี่ย ได้รับบทเรียนแล้วก็เติบโตขึ้นมาในรูปแบบที่เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดหลังจากนี้ ถ้าหากว่าหลายๆคนกำลังเจอปัญหาเรื่องการเงินอยู่เนี่ย เขาบอกว่าเดี๋ยวคุณจะผ่านไปได้ แต่ต้องดิ้นรนนิดนึงนะ เพราะว่าบทเรียนนี้เขาไม่ให้ผ่านไปง่ายๆนะคะ รวมถึงไพ่ Seven of Shields ขึ้นมา นั่นหมายถึงเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ เขาตามติด เพราะฉะนั้นคำบนบานศาลกล่าวอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยบนไป ไม่ว่าจะเป็นชาติที่แล้วหรือชาตินี้ก็ตาม แล้วมันเกิดการติดค้างเขาเนี่ย มันมีการกลับมาทวงกันเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ ทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไรดูเหมือนถูกขัดแข้งขัดขา ยากลำบากไปหมด แต่คุณจะผ่านไปได้ แต่ก็ เทวดาประจำตัวเขาอยากให้คุณสู้นะคะในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกการอ่านครั้งที่1ก็จะต้องเป็นสายเลือดนักสู้นิดนึงนะสำหรับคนที่เลือกการอ่านครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างสำหรับคุณในช่วงนี้ไม่ได้ผ่านไปได้โดยง่ายค่ะ แต่คุณจะผ่านมันไปได้ ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็มองโลกในมุมบวกนิดนึง แล้วมันจะเป็นกำลังใจเสริมให้กับคุณเองนะคะ โอเค นี่คือการอ่านครั้งที่1สำหรับ topic ที่ว่าข้อความจากเทวดาประจำตัวเขาอยากบอกอะไรกับคุณ ก็จบไปแล้ว คราวนี้เรามาดูต่อให้กับการอ่านครั้งที่2 เรามาดูซิว่าคนที่เลือกการอ่านครั้งที่2 เทวดาประจำตัวเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ Seven of Swords สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย คุณกำลังใช้ชีวิตผิดทางหรือเปล่า คนที่เลือกการอ่านครั้งที่2นะคะ ให้ระวังการหลงทาง การเดินผิดทาง หรือว่าการเลือกอะไรไปในทิศทางที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย เทวดาประจำตัวเขาห่วงคุณมากเลยนะ เขากลัวว่าคุณจะไม่มีสติมากพอที่จะดำเนินชีวิต ก็เรียกง่ายๆว่าคนที่เลือกการอ่านครั้งที่2เนี่ย เทวดาประจำตัวเขากำลังกังวลว่าคุณเนี่ยจะหลงมัวเมามอมเมาเดินไปในเส้นทางที่มันไม่ถูกต้อง ไม่ถูกไม่ควรนั่นเองค่ะ คนที่เลือกการอ่านครั้งที่2นะ เทวดาประจำตัวของคุณเนี่ยเขาบอกว่า คุณไม่ต้องสิ้นหวังนะ บางทีบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไม คุณเกิดมาแล้วไม่มีคนอยู่ข้างกายเลย หวังพึ่งพาใครก็ไม่ได้ เพื่อนฝูงก็น้อย ไม่ค่อยมีคนที่จะคอย support ช่วยเหลือเลย แต่ทีนี้เนี่ยไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เทวดาประจำตัวเขาอยากจะบอกคุณว่าอย่างน้อยก็ยังมีเขาอยู่นะ เขายังช่วยคุณอยู่นะ คุณสามารถร้องขอจากเขาได้นะ เขายัง ช่วยเหลือคุณอยู่ถึงแม้ว่าคุณจะมองไม่เห็นก็ตามนะคะไพ่ Five of Shields เนี่ยนั่นหมายถึงบางทีเนี่ยคุณเองก็รู้สึกว่าคุณใช้ชีวิตไปแบบวันต่อวัน ชีวิตค่อนข้างเคว้งคว้าง ไม่มีคนรอบข้าง ไม่มีคนรอบกาย และตัวคุณเองเนี่ย บางคนที่เลือกการอ่านครั้งที่2เนี่ย มันเหมือนเป็นคนที่จับพลัดจับผลูยังไงก็ต้องออกไปอยู่ไกลบ้าน หรือว่าต้องเดินทางไปอยู่ไกลบ้านนะคะ ชีวิตค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยว เทวดาประจำตัวเขาบอกว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้โดดเดี่ยวขนาดนั้นนะ แต่เพียงแค่ว่าคุณเองอาจจะเลือกที่จะอยู่คนเดียวซะมากกว่า เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่า Knight of Pentacles หลังจากนี้นะคะ เทวดาประจำตัวเขาบอกว่า ให้คุณเนี่ยมีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น ยังไงเขาก็ยังคอยอยู่ช่วยค่ะ แล้วก็การงานการเงินของคุณเนี่ย ทุกอย่างที่ผ่านมาได้ ถึงแม้ว่ามันจะผ่านมาด้วยความยากลำบากอะแต่เขาก็ยังเป็นกำลังในการช่วยเหลือคุณ ให้ปัญหาทุกอย่างผ่านพ้นไปได้นะคะ ชีวิตของคุณคนที่เลือกการอ่านครั้งที่2เนี่ย มักจะมี2ทิศ2ทางให้ต้องเลือกอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นอย่าเลือกเส้นทางที่ผิด อย่าเลือกคนที่ผิดเพียงเพราะว่าความเหงา อันนี้เขากำลังจะบอกให้คุณเลือกให้ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน ช่องทางการทำเงิน หรือแม้กระทั่งการเลือกคู่ครองในชีวิตก็ตามค่ะ ให้คุณเลือกให้ดี อย่าใจร้อน อย่ารีบเลือกเพียงเพราะแค่รู้สึกว่าชีวิตฉันเคว้ง ชีวิตฉันไม่มีใคร ดูเหมือนเทวดาประจำตัวของคุณเขาจะห่วงคุณในเรื่องนี้มากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกการอ่านครั้งที่2เนี่ย เทวดาของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะใจดีนะ แล้วก็อยู่ช่วยคุณอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าคุณจะมองไม่เห็น เพียงแค่คุณมีการบอกกล่าวหรือสวดมนต์ขอพรจากเขาเนี่ย คุณก็จะได้อย่างที่คุณต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าชีวิตจะพึ่งพาใครไม่ได้เลย แต่อย่างน้อยคุณก็มีเทวดาประจำตัวที่เขายังช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ นี่คือ คนที่เลือกกองที่เลือกการอ่านครั้งที่2 เทวดาประจำตัวเขาก็อยากจะฝากบอกคุณก็แค่นี้ คราวนี้เรามาดูให้กับคนที่เลือกการอ่านครั้งที่3นะคะ เรามาดูซิว่าข้อความจากเทวดาประจำตัวของคุณเนี่ย เขาอยากบอกอะไรสำหรับคนที่เลือกการอ่านครั้งที่3ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ The Tower ลดลงหน่อยเถอะในเรื่องของความเจ้าอารมณ์ คือคุณสังเกตไหมว่าอารมณ์ของคุณเนี่ย คือกรรมติดตัว คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมักพังเพราะอารมณ์ของตัวคุณเองทั้งนั้น ความใจร้อนของคุณมันเป็นกรรมอย่างหนึ่งที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่เด็กจนโตเลย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เทวดาประจำตัวเขาห่วงคุณมากๆเลย คือความเจ้าอารมณ์ ความใจร้อนความผลีผลามไม่ระวังตัว เหมือนเป็นคนที่จะรอบคอบนะ แต่พอมีอารมณ์เมื่อไหร่เท่านั้นแหละ ชีวิตไม่เคยรอบคอบเลย ชีวิตของคุณเนี่ยจริงๆมันค่อนข้างราบเรียบนะสำหรับคนที่เลือกการอ่านครั้งที่3เทวดาประจำตัวเขาไม่ค่อยจะห่วงอะไรคุณมากเขาก็แค่มีหน้าที่ตามดูตามช่วยแต่ช่วงไหนที่คุณมีอารมณ์โกรธโมโหเนี่ย ไพ่ The Tower กับไพ่ Knight of Pentacles ขึ้นมาคุณจะกลายเป็นเด็กน้อยที่โมโหจนตัวสั่นใจสั่นควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่เขาห่วงเพราะว่าเขากลัวอย่างหนึ่งด้วยคือด้วยความใจร้อนใจเร็วของคนที่เลือกการอ่านครั้งที่3เนี่ยคุณมักเสียทรัพย์สินเงินทองเพราะความเจ้าอารมณ์ของตัวเองคุณมักผิดพลาดเพราะความเจ้าอารมณ์ของตัวเองสิ่งที่เทวดาประจำตัวอยากจะบอกก็คือว่า ตัวคุณเองเนี่ย ไพ่ The Hierophant เขา ให้คุณเหมือนคนที่เลือกการอ่านครั้งที่3เนี่ยเกิดมาเพื่อช่วยคนอื่นแต่คุณช่วยตัวเองไม่ค่อยได้โดยเฉพาะในเรื่องของการระงับอารมณ์สิ่งที่เทวดาประจำตัวอยากจะบอกกับคุณก็คือว่าไม่มีใครช่วยคุณได้นะแม้กระทั่งเทวดาประจำตัวของคุณเองก็ตามเขาก็ไม่สามารถช่วยคุณได้ถ้าหากว่าคุณเนี่ย ไม่มีสติในการระงับอารมณ์ความโกรธ ความโมโหของตัวคุณเองเพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรคืออารมณ์ของตัวคุณเองนะคะสำหรับคนที่เลือกการอ่านครั้งที่3แล้วก็ในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามืดมนเนี่ยไพ่บอกว่าคุณคือที่พึ่งแห่งตนเลยค่ะเขามีแค่หน้าที่ในการ อยู่ข้างคุณช่วยเหลือคุณในเรื่องของการหลีกเลี่ยงของเรื่องอุบัติเหตุแต่ในเรื่องของการคุมอารมณ์การเลือกเส้นทางเดินคุณต้องเป็นคนเลือกมันเองนะคะนี่คือสิ่งที่เทวดาประจำตัวอยากจะบอกกล่าวให้กับคนที่เลือกการอ่านครั้งที่3ได้รับรู้รับทราบนั่นเองคราวนี้เรามาดูต่อให้กับการอ่านครั้งสุดท้ายการอ่านครั้งที่4นะคะว่าเทวดาประจำตัวเนี่ยเขามีเมสเสจมีข้อความอะไรอยากบอกกับคุณบ้างนะคะ ไหนดูซิว่า คนที่เลือกการอ่านครั้งที่4เทวดาประจำตัวเนี่ยเขาอยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Four of Wands ชีวิตคุณค่อนข้างมั่นคงนะมีครอบครัวมีพื้นฐานครอบครัวที่ดี The Empress แต่อีโก้ของคุณเนี่ยต้องลดค่ะ อีโก้ของคุณต้องลดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทวดาประจำตัวของคุณเนี่ยเขาบอกว่าคุณเป็นคนเอาแต่ใจคนหนึ่งเลยค่ะ รวมถึงเป็นคนที่คิดมากด้วยเทวดาประจำตัวเขาอยากจะบอกว่าบางทีคุณก็คิดมากจนเกินไปไม่มีใครได้สิ่งที่ perfect ทุกอย่างมาไว้ครอบครองนะคุณอาจจะต้องลดความคาดหวังในบางสิ่งบางอย่าง ลดความอีโก้ของตัวเองลงบ้างเล็กน้อยค่ะ และสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยให้เชื่อมั่นว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วไพ่ Three of Wands เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนมีแต่คนลุมล้อม ตัวคุณเองเนี่ยสามารถร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้ตลอดเวลาทุกครั้งที่มีปัญหาเลย เขาให้พรสวรรค์ข้อนี้ของคุณมาก็คือ พรสวรรค์ในการเข้าสังคม อยู่ตรงไหนก็เป็นคนที่มีคนรักอยู่ตลอดเวลา แต่เป็นคนปากหนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เทวดาประจำตัวเขาอยากจะบอกก็คือว่า หัดทำดีกับคนอื่นให้มากขึ้น หัดยิ้มให้กับคนอื่นให้มากขึ้น แล้วคนอื่นเนี่ย จะยิ้มตอบกลับคุณมาเอง ถ้าคุณช่วยเหลือคนอื่น คนอื่นก็จะช่วยเหลือคุณตอบกลับมาเอง ไม่จำเป็นต้องมาร้องขออ้อนวอนภาวนาให้เขาช่วยหรอก คุณแค่ร้องขอคนรอบข้างให้เขาช่วยอ่ะ เขาก็ช่วยคุณแล้ว ลองมองหาคนใกล้ตัวสิ่งใกล้ตัวค่ะ อย่าพยายามมองหาสิ่งไกลตัวคุณจะไม่ได้อย่างที่คุณต้องการนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับ การ random card ในครั้งนี้นะคะ การอ่านไพ่ random card ในครั้งนี้ใน topic ที่ว่าข้อความจากเทวดาประจำตัวของคุณสำหรับใครที่เข้ามาติดตามใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ